สี่เทคนิคด้วยกันค่ะ เป็นเคล็ดลับที่บ้านของเราเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ พิมจะไม่ให้น้องโกนผมค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติเราโกนผมน้องนะคะ ศีรษะเราจะจดจำเฮ้ยเนี่ยถ้าสมมติผมยาวปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือต้องโดนโกนแน่เลย ร่างกายของเรามันฉลาดค่ะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเราโกนผมเมื่อไหร่เนี่ยผมจะยาวช้าลงเยอะขึ้นมากๆค่ะ อย่างที่สองเลยนะคะ คือใช้แปรงขนนุ่มค่ะ หวีผมน้องนะคะ เบาๆ ประจำทุกวันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เช้าเย็นเลยนะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นเซลล์รากผมให้ทำงานดีขึ้น แล้วก็ระบบไหลเวียนเลือดก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่สามนะคะ สิ่งที่สำคัญเช่นกันคือหลายๆคนชอบสระผมน้องบ่อยจนเกินไป หรือว่าบางคนไม่สระเลย อันนี้ไม่ดีนะคะ อะไรที่มากเกินไปน้อยเกินไปไม่ดีเดินสายกลางค่ะ ก็คือวันละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็แนะนำให้เป็นตอนช่วงเช้า อย่างสุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ อันนี้ต้องทำเป็นประจำเลย คือเรื่องของโภชนาการให้กินไข่แดง ปลาน้ำลึก ปลาทะเลน้ำลึกอันนี้สำคัญมากมีโอเมก้าสามเยอะมากๆนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือผักใบเขียวค่ะค่ะ แนะนำว่าให้บดรวมกันนะคะทำรสชาติให้อร่อยนะคะ แล้วก็อันนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยนะคะ สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด save กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคุณแม่ได้ที่ s-mom club ค่ะ